รอดน้องแม่
คุณน่ะ
ไปกินอยู่ห้องสามมื้อนั้นยังบ่แดงบ่ใหญ่
ข้ามกอกน้ำเมืองนั้นมันจัง
บ่แดง ต้นมันสิเป็นต้นอันนี้เบอร์มันสิซาๆหน่อยนึง
มันโมกโมก
มันโมกๆหน่อยนึงเบอร์มันน่ะแม่
เออมันโมกโมก
มัน
ตายเป็นแท้เป็นวาลา
อันนี้มันร่นเหรอ
เออ ลูกคน
แบก
ก็แม่ส้มว่า
จมเนาะ
ซ้ำหอยเล็ก
ได้อยู่
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซ่องน้อง Oulongxan เนาะวันนี้อูจะพาทุกคนไปเบิ่งต้นมักรอดเนาะหลายๆคนว่าน้องอูต้นมักรอดมันเป็นต้นแนวเดอบ่เคยเห็นจากเทื่อเอาให้เบิ่งใกล้ๆเด้เขาเจ้าเห็นอูไปกินอยู่หงสาเนาะแล้วแบบว่าอยากเห็นต้นมักรอดมื้อนี้แต่งน้ำเจียวปลาแดกเห็นบ่นี่ว่าไงแม่
อืมอยู่ทางพุ่นมืดละ
เดี๋ยวมาทางนี้ดูบ่มืดบ่ นี่
แจงดี
เบิ่งเด้อ
แจงไทยแจงว่ะ
นี่ กินส้มมักรอดต้องเจียวอันนี้เด้อเจียวปลาแดกใส่
เวลากำลังมา
ข้าวคั่วใส่มักเผ็ด อาชีไปลากมักรอดเอลามากินเนาะเดี๋ยวไปเอามักรอดอยู่อันหลังเฮือนเอลาเนาะแต่มักรอดนี่มันใหญ่มันสุกแล้วมันใหญ่มันสุกแล้วมันสิเป็นลักษณะประมาณเด้อเพราะว่าไปกินอยู่หงสาเป็นมากน้อยๆสิแต่ว่ามาบ้านน้องอู้บ่แม่นมากน้อยทุกคนมากใหญ่ละแต่ว่า มักรอดนี่มันสิมีหลายสายพันธุ์เนาะมันสิมีมากแบบว่าใหญ่ๆยาวๆแด่แล้วก็สิมีมากป้อมๆแล้วก็มากน้อยๆแต่ยาวๆเนาะแม่เนาะมากรอดน่ะ
อืมแม่น
แต่มักรอดที่เราสิไปกินนี่เป็นมักรอดที่หน่วยใหญ่ๆตุ้มๆแล้วก็ยาวๆเด้อทุกคนไปหาไปเบิ่งอัน นั้นมักรอดนำกันว่าสิเป็นหน่วยประมาณใดเดี๋ยวไปเอามีดก่อนไปเอามีดก่อน มีดเสือ
มีน้อยเด้
ไป
ไป
ไม่แต่ก็อยากกินวันนี้
ไปกินเยอะ
ไป แต้มเจียวละ
<laughs> ไป เอาของไอ้ลาเด้
พ่อปันกับไอ้วงเลยเจ้าอันเดอร์เทปากอันอัดแห้ง
กินมักรอดเด้อ
แม่เดี๋ยวย่างมา <laughs>
เมื่อไปโรงเรียนละ
อ่านได้ลาอยู่ว่าซั่นโอ้ยบ่อยู่ก็ไปเอาแล้วแม่ <laughs> ไปกินส้มไป
ส่วนคนบ่มาก นอนกลางคืนกับพาดึกแก้นบักรอดเอามาบบบับบบบับกับไอ้ซี
มาไป
มาเบิ่งต้นมักรอด
อืม ป้าล่ะอีเดี๋ยวบ่ไปค่ายล่ะ
นั่นแหละ
ไล่ให้ไล่ว่า
อันนั้นเอาไว้ถ้าพ่อแม่มาละอัน ปิดเมื่อท่านอะไรเลย
โอ้
โอ้ตายตายตายเอ้ยเดี๋ยวบ่มากไล่เท่
พูด เดี๋ยวมาเบิ่งแม่ย่ามาไกลๆต้นมักรอดสิเป็นอันนี้นี่เป็นเครือ
อืม
เป็นต้นแล้วเป็นฟุ้มออกมานี่
อืมเบิ่งเด้อ
ข้างนี้มันอันนั้น
เบิ่งอัน
ได้แล้วมันกินล้นหมด
เบิ่งมากมันนี่นะ มักโลดน้องแม่
คุณน่ะข้างเบื้องน่ะก็
ไปกินอยู่ห้องซ่ามื้อนั้นยังบ่แดงบ่ใหญ่จ้ะนะ
ข้างก๊อกน้ำเบื้องนั้นมันจังแดงดี
มาเบิ่ง นี่ต้นมันสิเป็นต้นอันนี้เบอร์มันสิซาๆหน่อยนึง
มันโมกโมกเลยนี่
มันโมกๆหน่อยนึงเบอร์มันนะ
ในเบอร์มันโมกโมกแล้วที่จะตา
นี่
ตายเป็นแท้เป็นวาลา
มัน เป็นทุกปี
อันนี้มันล้นแล้วก็นี่ไอ้จ้ะ
เออ
ไม่รอดอยู่ลุม
ทำปิดแล้วพวกอันไทย516มันนั้น3 โลแล้วก็
ป้า หลายให้หลายว่า
ว้าวบักกินแมง
ตาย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 
เมื่อวานนี้เขาอีกกิ๊กอันซีรอดขึ้นมาเสียโอ้ยอย่าขึ้นลูกไอ้ปิดเอาตั้มหันเรา
นี่
อื
ให้อยู่ที่อยู่เถิงมัน
เอาไว้ยำมาแม่
ม
พาเดเปียออกนอกคุณอู้อยู่เบื้องนั้นแห้งแดงคุณ
โอ้น่ะ
โอ้จนว่าแม่นหมดเนี่ยเลี้ยวไปหั่นน่ะอันนี้เบอร์มันบังที่ซื้อเด้
ว่าทางสิไปเอาเบื้องนั้นเออเอาเบื้องนั้น เออ
เบิ่งแม่
อ
กินก็เด้อมันงามัน
นี่
ป้าเบอร์
กล้องลง
มากบ่ใหญ่ๆ
มันนักแล้วมัน
มองมือใหญ่
ตุยๆ
กล้อง
ตุยๆเบิ่งแม่ มันใหญ่มาแล้วมันสิเป็นหน่วยแบบนี้แหละแต่ว่ามันมีลายอัน
ปีหน้าแล้วสิบ่ได้กินละอันนี้ <laughs> สิตัดตะไคร้อันนี้ออกมันขึ้นเฮือน
เออ บ่เฮาเกียนมันสิซื้อละ
เออมันขึ้นเฮือน แล้วมันมีตะโน่
แม่น
ตะโน่ใต้หลังคาตับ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 อยู่
ตา ยหลายแท้หลายว่าคิดว่ามากธรรมดาคือแต่ละปีหั่น
บ่
กินบ่มวยกินอะไรละ
ปีกายนี่ไล่ปีกายเจ้ากระบมเบิ้งปีกายนี่ไล่
ฮะเนาะบ่มาโอ้หลายตัวบึง
เออมันอยู่ใน
ปีไก่ก็ไล่ปีไก่นะ
ตะดู ได้ปีเลยเด้อจ้ะมันบ่นี่เลยบ่
โอ้ปิ้นไปทางพุ่นอีก
ป้าบุงแม่ ปาดแล้วมันจะเป็นปาดแนวนี้
มันเป็นอะไรปีนมาทางนี้
อ้าวคักดอกตัวดีเอ้ย
ตัวดีแล้ว
อืม
มันไอ้คาบอยู่หั่นนะ
กินป่ะ
ส้มเฮงเนาะ
มาแม่
กินมาจะกินไหม
กินนะแม่
กินเอาไอ้คำมึงแล้วกินกันนะอย่าขี้เฮียสะบ้อนเด้อ
<laughs>
ป้าบ่าเออ
ว้าวดีใช่ว่าเออจะเคย
เออ
อ่ะ
ปลา
ปาดก็โอ๊ยนางอันนั้นคือผลิตอยู่พุ่นโบสีแดงงามบ่งาม
ซื้อเมื่อกี้นี่
นั่งลง
ไปฝากโทรศัพท์ให้ไอ้แมว
อือ ป้าสีเสื้อกันคือกันเอาเท่าว่า
อ่ะ บ่กินอ่ะ
เสื้อโคเด้ค่ะ
น้ำมันเดือลาออกอันนั้น
ท่อเข้าในท่อเยอะค่ะนะมัน
ว้าว
ว่า
แป้งเขาบอกบอกโหดว่า เฮ้อเอากาวมาลวดมันแม้มันว่ามันเอาไม้ตอกใส่ละ
อืม แซ่บบ่มา
แล้วบัดนี้ไม้โดกแล้วมันก็หักไป ท่อนี้นี่นะท่อที่กอยเขานี่นะ
เบิ่ง อืม เบิ่งคนอันนางกินส้มมัน
มันพอดีมันเป็นท่อแบ้งไปเลยท่อใหญ่ค่ะนะ
อืม
ส้มแม่ส้มว่า
ส้มเนาะ
คือซ้ำหอยเล็กตะปูหั่นน่ะเออจ้ะ
อืมๆอันเยอะอันแห้งออกแห้งกันฮะ
ซ้ำหอยเล็กตะปูอันตะปูกับตะปู10พุ่นใดบ่ได้แม่นว่าตะปูน้อยเด้
อืม
ช่วงนี้หน้ามักรอดได้ช่วงนี้นะ
แม่นแหละ
จะม่วงอยู่นี่
มักรอด
มะม่วงมันพอดีแซ่บกับมะม่วงน้อยๆหั่นน่ะผ้าโพงละเซน้ำเกลือ
เนาะ
ผักอันเดออาจารย์นี้เป็นตะกินบ่
เออผักอันนี้เป็นผักอันสลัดอันนี้ผักสลัดใบหญ้าอันนี้
แม่นว่ะ
เออ
เป็นกิน
แม่เอากล้องมา
เป็นไอ้
ใส่ทุกคนเบิ่ง ป้าปุงแม่
เข้าไปกักก็ล่ะ
แม่นเมิด
คันว่ากับลาบจะคมหน่อยนึงเอ้ยน้อยว่าแกงสตาไม่อะไร
เบิ่งใบมันจะเป็นต้นแนวนี้เออใบมันจะเป็นใบแนวนี้แล้วก็
มันขึ้นเอง
มันจะเป็นแนวนี้
ตู้มีอยู่หันปีนี้นะ
นี่
ปีนั้นเฮาคือจวบว่าเฮาเอาแม่บักขามต้นนึงเนาะมา
นี่
อืม
ปะอยู่นี่
นี่
ไปก็เลยมาเห็น
เฮาว่า
นี่
เป็นกินบ่บ่เป็นบ่คือว่างามกระดองเฮาลกกินได้ล่ะก็
นี่ งามแท้งามว่ามักรอดนะ เดี๋ยวนี้เขาเจ้าค่ายโลเขาเดี๋ยวเราก็มักรอดนี่
รอดท่านเอ้ยค่ายให้ทหาร6,000โล10,000
โอ้โล10,000
ก็ได้บ่ฮู้เอ้ยบ่ได้ถาม
นี่ งามแฮง
ซิดเอาละโตเอาไม้เอาขั้นใดอันนะบีบกับ
หน่วยดิบ เออ
มวยกับแซ่บแท้แซ่บวะ
กับตองเอา
เฮาสิเอาไม้กล้องลงนะเฮาสิฟันลง
นี่
อืม
ยังบ่หมดปะนี่อันบิงเดียวฮะ กินได้ไหมเออ
ได้มีดเลย
เอาจับก่อน
ลูกก็บอกถ้วยมา
ฮั่นแหละเขาก็ลืม
เอาถ้วยเอื้อยนะ
เออไปเอาถ้วยไปอีลาไปเก็บแล้วไปนั่งกินอยู่มองเด้อมองนึง
อ่ะ ต้นมะลอดสิเป็นต้นนั่นนี่แหละ
โต๊ะหน้าบ้าน
นี่
โต๊ะหน้าบ้าน
ต้นมะลอด
อยู่กันอีม่วง
อันนี้มันยังบ่สุกคักนี่ถ้ามันสุกคักนี่แห้งอ่อนซอน
เออมันบ่ทันสุก
ใกล้สิฮอดบุญบ้านแล้วนะพอดีกำเลย
แห้งแดง เอ้ยลาบุญบ้านเฮามื้อใดก็
วันที่26
โอ้วันที่26
ประชุมเป็นว่า
ปีนี้สิมีบุญบ้านเด้อมีบุญบ้านมอบวัดได้เนาะ
แม่นละวันเปิดวัดใหม่
ฮ่า นี่
เออบุญวัดเนาะ
มีคนมาขายเครื่องอยู่บ่เนาะ
โอ้ยบ่ม
ตาได้สิขาย
ี
แฟนตาขายบ่แฟนตาขายน้ำบ่
ว่าสิขายน้ำฟัน
เอ้ยขายไหม
แต่ว่าผู้ซื้อก็เป็นอมวย
นี่ <laughs> แต่เงินเดียวซื้อไปซื้อมา
ลูกที่ซื้อแล้วนะไอ้เอิ้นว่า
ซื้อแล้วเอา
ปิดเอาแม่ไปกินอยู่หน้าบ้านใช่ไห้ม
โอ นางคำ มันฮ้อน
โอ้สิ่ง
ปิดเอาไปกินอยู่หน้าบ้านพุ่นน่ะ
แซ่บแม่
อืม แซ่บ
ไปกินอยู่โต๊ะหน้าบ้านพุ่นเดี๋ยวปิดเอาไหม
แต่ส้ม
ไปปิดก่อน
ปิดแล้วจะ
คุณอันนี้มันตอนมันบ่สุกมันก็สิเป็นหน่วยสีเหลืองๆเขียวๆแบบนี้เนาะแต่พอมันเริ่มสุกมาก็เหลืองๆแบบนี้แล้วก็เป็นแดงๆแบบนี้แดงๆแบบนี้เนาะมันก็สิมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่หน่วยที่สมบูรณ์แด่บ่สมบูรณ์แด่ต้นมันก็สิเป็นต้นแบบอยู่พุ่นนะทุกคนมันสิเป็นต้นอยู่พุ่นเห็นบ่เห็นมือน้องอูบ่นี่สิเป็นต้นอยู่พุ่นแล้วเป็นง่าฟุ้มออกมาเนาะอันนี้บ้านน้องอูสิเอิ้นมักลอดเนาะ มากลอด นี่ เดี๋ยวสิเก็บก่อนเก็บแล้วเอาไปสู้แม่กินก่อนพุ่นงามแท้งามว่า
ประจักษ์ได้บ่ฮู้
นี่เอามักลอดมาลามากินเฮือนไอลาบางคนก็สิว่าคือสิอยู่ไกลอยู่เฮือนบ่ไกลเด้ <laughs> อยู่หน้าบ้านกันนี่แหละอันนี้เป็นฮ้านแม่จัน
ปีหน้าซะเดียว
อันนั้นเป็นเฮือนอูนี่ อยู่เส้นทางอันนี้ก็เส้นทางไปห้างฮุกอันนั้นก็เป็นภู หมู่บ้านก็สิประมาณนี้แหละเนาะ มีแต่ภูแต่ผ้าอ้อม
โตอันถึกน้ำมังรอดได้ไหม
บ่เป็นเด้อ
บ่เป็นเด้อ บ่เป็นเด้อว่ะ
เสร็จแล้วเนาะ
เรียกไอ้คำดู
นี่อันเข้าอัน แฟดก็มาเอาไปเสื้อต้มไก่มาเสร็จ
อืมต้มไก่น้ำดีน้ำนั่นคุณดี
นัวดี
น้ำนัวแล้วก็แดงอีกได้ต้มไก่อู้มื้อหน้าต้มไก่สิมักรอดกินก่อน
เอาเสื้อต้มไก่เอ้ยจ๋า
ได้มีไก่ก่อน ลูกจะกินกับต้มกิน
ไก่เฮาอ่ะ ต้องปาดเป็นต้อนแนวนี้
น้ำไม่ตากินไหม
ปาดแนวนี้
เอา
ที่นางมึงคือหยังก็เที่ยวกินดอก
เนาะ
ยังเบิ่งก็บ่ได้
<laughs>
อืม
ปักเป็นแท้ปักเป็นว่าเนาะ
ได้
ส้ม
โอ้ปีนี้แฮมมาเหี่ยวต้นเลี้ยวไปนี่
ทางประจันนี่วะ
เป็นตะกกขึ้นเลย
เอาสับมาพี่แล้ว
บ่อนอัน
แม่นอยู่แม่ มันว่ามันหวานทางประจันของเอวตัวนั้นมันตอนไอ้ตามอยู่ลูกได้กินแล้วว่าสิ
อันต้นบ่อนเขาอาบน้ำต้นมานี่เด้อ
หายไป
มั่วเยอะมันยอดสะคางลูกคันนะ
บ่กินแท้บ่อ่ะ
อืม คายเอ้ยอันกินยาดีลำไส้นี่แห้งกินบ่ได้เลยกินน้อยนึงก็จนว่าหมดพิษพู้นนะ จังได้นอน
อันนี้มันอันเดิมอ่ะมันเขียนไว้ชื่ออะไรนี่นะ
แม่กระทรวงนี้บ่อยากกินส้ม เห็นแล้วน้ำลายออกออกอยู่
เมื่อนั้นกินน้ำอีตาป้าลุกผู้กลางคืนผู้เดียวหมดคืน
เพราะ
จนหมดพิษคืนอืม
ลำไส้บ่ดี
หลังจากไปกินมักรอดมาแล้วกะที่พาทุกคนไปเบิ่งต้นสตรอเบอรี่ที่แม่จันปลูกเอาทุกคน <laughs> อ้อหากหัวอยู่บ้าน Oulongxan ปลูกสตรอเบอรี่ได้ปีหน้าสิปลูกหลายๆก่อน อันนี้แม่ไปเอาของแม่เกี้ยนมาปลูกเนาะ
พอเก็บกินได้เด้
แม่นป่ะ เก็บนี่ทุกคนสตรอเบอรี่ นี่ ธรรมดาแม่นมันต้องบ่ทึก บ่ทึกขี้ดิน ต้องเอาเฟืองมาใส่มัน นี่ทุกคน ขี้ลายอยู่ นี่สตรอเบอรี่
มันกั้มเนี่ยมันสุกเองมันก็กั้ม
สกำแล้วมันก็อันนั้น
มันก็โล่นเนาะ
นี่ คุณเห็นบ่ นี่
งามของเขาเนาะ
งามเลยนี่
แม่เห็นเข้าอันใส่อัน กล่องโฟมเลยเฮ็ดขาย10,000นับเบิ่งประมาณ10โล
นี่ตัวนี้เน่าแม่เอาแก้นไปปลูกเลยนี่แม่อันนี้นะ
เออแก้นได้เออ
เก็บไว้นี่ทุกคน
ว่านเอาแก้นอันนี้เลยว่ะ
เออเข้าไปสายจะที่สาย
นี่อันนี้กับแม่นี่นะ นี่หมดละ เมื่อวานนี้ให้ไทเกอร์กินม่วมบัดเดียวเลยแม่แซ่บเลยแม่ นี่สตรอเบอรี่ส่วนแม่จันอันนี้ก็มีแม่จับดูสิเก็บมากอันนี้ ได้แล้วบ่นี่นะ
พูดแม่ลูกไปเก็บพูดแม่ทางพี่มันอย่างนั้นบอก
สลีเดี๋ยวทุกคนอยู่ส่วนน้องอู้ สำหรับอู้สำหรับเขาส่วน โละตลอด
เด้อันนี้มันเป็นเมื่อไหร่นี่
เป็นหมดบ่นี่
เออบีบให้อ่อนๆหั่นน่ะบีบหัวมันดิอ่อนๆ
แม่ละ
ไว้ค่อยซ้อม
ต้มกินแซ่บ
ต้มเอามันยังค่อยมีน้ำนึ่งแห้งโพด
ๆอะไรอีกวันนี้ ไม่ให้น้ำว่านกินหรอกน้ำว่านคือมันกิน ให้กับแม่ของแม่
แม่อ่อนดิ
เฮ็ดแนบสลีกินกระแซ่บอยู่แต่เฮ็ดยากโพด
แม่พัดบ่อยากกินว่านจะกินสลีซื่อ
พอบอก4 มานอีก5 มานบ่เนาะ ไว้กินมื้อหน้าเด้
ๆพี่แม่ลูกพี่น่ะนี่นะเออแถวนี้เป็นเลย
แม่ละวันนี้
เป็นเออ
ได้มีแต่หนูอันนั้นเนาะอันละมานเนาะ
เออได้อันดามาน
มีว่าอันสองมานบ่มีติ
มี
มีว่ะ
เออ สร้างมานกัน
นี่ทุกคน ได้สลีอันนี้สลีกินเนาะแล้วก็มีสตรอเบอรี่เนาะ
สลี สตอ
หากฮู้ว่าสตรอเบอรี่มันปลูกได้
ปลูกได้บ่ได้ยาก
ฮู้ ฮู้แนวนี้สิปลูกหลายๆเดี๋ยวมันสิฮ้อนมันเนี้ยมันฮ้อนแล้วมันเริ่มปลูกบ่ได้ละแล้วสิถ้าให้มันแบบอากาศเย็นๆปีหน้านี่ส่วนมองนี้สิปลูกสตรอเบอรี่ใส่หมดเลย <laughs> หลังบ้านนี่นี่แต่ว่าต้องไปล้างก่อนทุกคน
ล้างก็ยังค่อยกิน
ไปล้างก่อนเดี๋ยวสิเอาสตรอเบอรี่นี้ไปล้างแล้วลองชิมเบิ่งว่าสิเป็นแนวใด
แม่สิเสียหญ้าแล้วปลูกสลีเซอร์
ปลูกสลีอีกเนาะไป
เออ
เดี๋ยวอ่ะจับ ไปเอาสตรอเบอรี่ไปล้างแล้วมากิน ส่วน
แต่ไอ้นี่นะ
อันนั้นปลูกแคนตาลูปอะนะ อึบ
แม่สิล้างอันนี้ไว้เปิดน้ำไปล้างบ่
อ่ะเปิด
เออ
เอาอันมากสลีออกก่อนนะ
ดังไฟแล้วต้มลูกต้มกิน
ล้างสตรอเบอรี่นี่ คักแหง หัวนี้สิปลูก แม่จันลองเอามาปลูกเนาะ สิปลูกหลายๆบัดนี้ นี่ เดี๋ยวสิซีมมากนี้เบิ่งเนาะ นี่ ซีมเบิ่งก่อน รสชาติใช้ได้เลย แซ่บคืออัน กินอยู่หลวงน้ำทาเลยทุกคน
แม่เห็นลูกไปกินด้วยเด็กก็ตึ้ง
<laughs> กินเจ้าของสวนจะเบิ่งหน้า
เนาะ
อืม
กินของเพื่อนล่าง
อืม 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 แซ่บ อืม อืม ส้มๆหวานๆแซ่บ นี่
แม่สิซ้อมสลีต้ม
โอ้หืม
ส้มๆหวานๆเนาะ
กินบ่
แม่กินอยู่
แม่กินอยู่อ่ะ
เออ ไม่ได้ส้ม
แม่แจนที่ต้มสลีกินทุกคน กินทุกมื้อสลีอยู่ค่ะน้องอูนะ
สลี เพราะว่าแม่ปลูกบ่ได้ปลูกรุ่นเดียวเด้
อืม
เก็บกินมื้อละหน่วยมื้อละแม่อยู่ผู้เดียวแม่กินมื้อละซอง
อืม
นึ่งข้าวสุกแล้วแม่ก็เซอให้ข้าวนั่น
อืม นี่ ประมาณนี้เนาะทุกคน อู้ก็ไปเอาต้นมักลอดมาให้ทุกคนเบิ่ง ต้นมักลอดมันก็สิมีหลายสายพันธุ์คือแบบอู้ว่าหั่นแหละ มันก็สิมีหมากยาวๆป้อมๆหมากหวานหมากส้ม แต่ว่าหมากที่อู้กินนี่เป็นหมากส้มเด้อ
หมากใหญ่
หมากใหญ่หมากส้มอีก แล้วก็อันนี้กับแม่ก็สิอัน
ต้มสลีสู้
ต้มสลีสู่กินกะคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะอยู่ล้องชานนะทุกคนอยู่บ้านน้องอู้นะปลูกสตรอเบอรี่ได้แล้วเนาะเดี๋ยวปีหน้าถ้าหน้าหนาวปีหน้าเดี๋ยวสิปลูกได้หลายบัดนี้นะเนาะแม่เนาะไปซอกอันเบี้ยนมาปลูกเนาะแล้วก็เฮือนน้องอู้ตอนนี้ก็เลี้ยงปลาดุกเนาะปลาดุกมันกระทะอยากเอามาป่นกินก็มาป่นได้เด้ <laughs> แล้วก็ซี เลี้ยงปลาดุกแล้วก็เลี้ยงกบเลี้ยงหอยเนาะอู้สิไปซอกหอยมาปล่อยก่อนไปซอกหอยอยู่น้ำห้วยเนาะเดี๋ยวสิไปเก็บผักแล้วก็ไปงมหอยมาปล่อยนำเนาะทุกคนกะคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจอู้คลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย